ร้องเพลงอะไรดี
พี่จำร้อง Polycat ไหม
โอ้
เออร้องโพลีแคทสักเพลงแล้วกัน
เพลงอะไรนะ
โอ้โห
ร้องอาวรได้ไหม
โอ้ อาวรเหรอ
แต่ต้องร้องกับคู่กับเอี่ยวใช่ไหม
แป๊บนึงนะ
เออกูว่ามึงร้อง
มึง
verse ไม่ได้เดี๋ยวรอพี่เอี่ยวเขาไปทำธุระอยู่แป๊บนึงนะ
อ๋อ
อืม
เออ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 
อ่ะเดี๋ยวโอเค
ตะไว้ก่อน
พี่บีเปิดไมค์นี่รอไว้เลย เดี๋ยวรอพี่เอี่ยวทำธุระเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวพี่จำจะร้องเพลงพี่จำหาเนื้อมาอ่านรอไว้เลยนะครับผม
อ่า
ได้
อ๋อทักทาย 1,100 คนบน YouTube
โอ้
167 คนบน Facebook นะครับขอบคุณมากครับพี่ตรง
อ่ะ
ขอบคุณ
พี่เอี่ยว
โอ้
นะครับที่
ย
พี่เอี่ยวอ่ะ
เย็นๆวันจันทร์แบบนี้นะครับก็มาสนุกด้วยกันนะครับ30ไม่ต้องพิมพ์มานะครับ สักพักก็เตะจอแล้วครับทุกวันนี้
อาวอนคีไหน อาวอนคีเอ
เฮ้
อ๋อโอเคครับ เดี๋ยวรอพี่เอี่ยวมา
เอ
พี่จำจะร้องเพลงให้ฟังเมื่อกี้พี่ตรงไม่อยู่
เออ
มีคนบริจาคมันประมาณ729 บาท
ครับ
อยากฟังพี่จำร้องเพลง
ครับ
เออ
เขาก็เลยเดี๋ยว
พี่จำร้องเพลงอะไร
พี่จำร้อง Polycat
Polycat โอเค
อาวอน
เออ แต่ว่า
พี่เอี่ยวมาแล้วพี่เอี่ยว
เดี๋ยว
ไอเอียวไอเหี้ย
เดี๋ยว
อย่าพูดหยาบออก
โอ้ขอโทษครับขอโทษครับ
โอเคพี่เอี่ยวมาแล้ว
อือฮึ
พี่เอี่ยวร้องอาวรเป็นใช่ไหม เดี๋ยวร้องคู่ร้องกับพี่จำหน่อย โอเค โอเคโอเคอ่ะได้ เอาเลยไหม
อ่ะ
พี่ปีพร้อมใช่ไหมครับผมยังไม่พร้อมนะครับพี่ปีแบกผมด้วย
ครับ
โอ้
สวัสดีครับ
ให้พี่ปีแบกเพลงนี้
อ่ะ
เอียว
ตีกลองเก่งไม่พอ
เอียวเองเป็น
อ่ะ
ตีกลองเก่งไม่พอชงเก่งด้วยนะ
อ๋อจริงเหรอ
เหรอเหรอ
ลองดูลองดูครับลองดู
เป็นไง
เป็นน้ำเปล่าที่ balance ดีมากเลย
balance อะไรวะ balance น้ำกับน้ำแข็ง
Balance
ใช่
อ๋อ โอเค
โอเค
ตัวแทนจาก Polycat นะครับ
กี่วงเนี่ย
เต็บเต็วเต็บเต็วเต็บเต็วเต็วเต็ว เต็บเต็วเต็บเต็วเต็บเต็วเต็วเต็ว ทุกปีตอนนี้ต้องหาให้เธอ สิ่งใดเหมาะสมเป็นของขวัญให้เธอแต่ไม่อีกแล้วไม่มีปีไหนที่เธอจะเชิญให้ไปร้องเพลง Happy Birthday ได้ฟังอีกแล้ว Listen และวันสำคัญยังคงเป็นวันเดิมเพียงคนสำคัญที่ตรงนั้นเปลี่ยนแววตาของเธอยังคงงามดังเดิมเพียงคนได้มองข้างในนั้นเปลี่ยนแต่ใจของฉันยังคงเป็นคนเดิมรักเธอแค่ไหนเธอไม่เปลี่ยน เห็นว่าเขาได้ทำอย่างที่ฉันทำมันจะทนไม่ไหว
ฉันรู้ว่าเธอจะยิ้มแบบไหน ตอนคนที่เธอรักเซอร์ไพรส์ฉันยัง I want you baby I want you และก็รู้ว่าเธอดีใจแค่ไหน เวลาที่เธอได้รับดอกไม้ กับข้อความว่ารักว่าใคร ใครคนที่เขาบอกจะไม่ใช่ตัวฉันหรอกจำไว้ ฉันยัง I want you Baby I want you ฉันยัง I want you Baby I want you.
กดสิกด